เว้าไป
ครับ
เว้า
เวลาแดกผม สามนาทีนะบ่แล้วตาเดียว ให้บัตรเวลาเก็บมุ้งของผมนะเวลาเก็บมุ้ง เปียบเดียว เลียนลงมาเกาเหมือนดันพื้นท่าเตรียมเพราะว่า เบิ่งดูครับ แล้วมาเห็นกับ โอ้เป็นตาลิโตนทหารใหม่เลย นั่งงอหัวจะรอแจเลย เมื่อวานนี้ว่าตัก เนี่ยตะคันมึงก็เจ้าเห็นหยัง เดินนี่ กองมาสั่นเนี่ย กอง ตัวนี้โปเปะโปเปะโปเปะ เป็นจังซี่แหละครับประเทศได้เจริญ อยากรู้บ่ครับว่าเจริญหม่องใดครับอยากรู้บ่ครับ อารมณ์ต้องสาตอนสี่ทุ่ม ประเทศไทยมีมีมีแต่อยู่นี่ประเทศอารมณ์ต้องสาตอนสี่ทุ่มครับ ผมก็หัวเคยได้เคยได้ยินนะเคยเบิ่งจักนะครับ กับพ่อเหลียดเวลาผมจักหน่อยแหน่ ผมกับ กินข้าวกับลูกหมอบลูกหมอบไปแต่ โรงแรมล่ะครับ ว่าจะไปฮอดตั้งจานว่าวันในสดมาสามคำ กันยิ้มไม่อิ่มลูกมา โอ้ย อย่างมา
Message.
ตะกรัน เลยฮะเปรี้ยเอว เลียดมาสันพื้นเตียว หมอบลงอัดอันเขาที่ผมกินไปนะ ห้องอยู่จอกจอกจอก มันเลยขี่กระตืออยู่นั่นจนออกขน กินบ่เยี่ยมครับกินบ่ทันกันอีเลียครับ ไม่ไม่ลอยซะ ไม่ลอย
กินข้าวนานเปล่า กินข้าวนานเปล่า
นานครับ แต่อิ่มไม่อิ่มลูก แต่พ่อถามผมเนี่ยว่าผมนี่ ผมอิ่มไป ทหารอิ่มยังครับ ก็กับพ่อถามจะได้อิ่มไม่อิ่มลูก ทุกมือครับ
เวลาขี่เด้
หนึ่งสอง นั่นสองอาทิตย์แล้วนะครับเนาะ เมื่อวานนี้เขาจะฉี่แตกปวดฉี่ก็บ่อยเขาไปฉี่ กับพ่อลิโตนเขาแหน่ครับ มันเป็นสิ่งที่แบบว่า ก็สิสุดๆหรอไปเลยฉี่แตก โอ้ย เนี่ยยังเนี่ย
มีหยังอีกมีหยังอีก
อยากฟังเรื่องอย่างอีกครับบัดเนี่ย
มีหยังอีก
อาบน้ำสามมื้อเลยนะเฮ้ย
ครับ
เขาให้อาบน้ำสามมื้อเลยนะไม่พอใจอีกเหรอ
มันพอใจครับ แต่ว่า
แต่อะไรแต่อะไร
แต่อะไรพูดไปเลย
แต่แต่แต่ว่า
แต่ว่าซุ้มอาบก็ได้อาบครับซุ้มบ่อาบก็บ่ได้อาบครับ
ทำไมไม่ได้อาบพวกเขาให้เข้าไปหมดอ่ะ
ให้เข้าไปเบิดอยู่ครับมัน
เบียด
อันผู้ไปเข้าไปเข้าไปก่อนก็บ่ไปเด้อจะไม่แหย่กันอยู่แต่แก่เดียวครับ ไม่แหย่กันอยู่แต่แก่เดียวบัดนี้ผู้ตักก็ตักได้ผู้ตักบ่ได้ก็บ่ได้ หมดหนึ่งหมดสองไปอาบก่อนหมดสามหมดสี่ไปฮอดเปียดลางอ่าง น้ำบ่ยังจักหน่อย โอ้ย ชีวิตทหารใหม่ ว่าอย่าคือกันครับ กดเอวครับ สังขังแดกครับ อัน ผู้ใดว่าเอิ้นมาเอายาก็ต้องเอิ้นมาเอายา โอ้ย ว่าไปกับ ซ้ำบอกครับเฮ็ดหยังบ่ได้ มือใดบ่ได้ท่องนี่ก็ได้ มันยังคิดงออยู่ว่า คันเขาเจ้าได้ท่องไปนี่ เขาเจ้าเฮ็ดจังใด เราทหารใหม่จังผมนี่สิเป็นจังใด สิเมียบแต่พี่จนฮอดพุ่นแล้วสิพุ่นจนฮอดพี่ อันนี้ก็ ที่ว่าทำใจกันไว้เบิดแล้วนะครับเนาะ ทำใจกันไว้เบิดแล้วเออให้เขาเจ้าก็ซักบ่ต้อง
แน่จริงเปล่า
ครับ
จริงนะ
บ่ต้องพักดอกแดดฮ้อนมื้อเช้า
เป็นไงการฝึกวันนี้เป็นไง
การฝึกวันนี้ก็ ดีครับ
แต่ว่า
ถือลักปืนครับ
เดี๋ยว
ทำไมโดนโดนโดนขโมยปืนเหรอ
ปืนปืนหายทำอะไร
ตอนแรก ผมวางไว้ครับ กลัวไอ้นั่นนะที่เขาเรียกไอ้ อะไรนะ
ไอ้โจมปืน
ไอ้
ไอ้โจมปืน
ซองกระสุนนะแมกกาซีนนะ ไม่ได้แดกผมหรอกผมคิดไว้ซะนี่เด้ ผมถอดออกผมใส่ถุงสูงไว้แต่ว่าตัวปืนผมมาวางไว้ซื่อๆแล้วเจ้าไม่หยิบเอาของผมไปซื้อมันอยู่จังสิ อร่อย โอ้ย
จักเทือจักเทือ
ว่าแดดร้อนๆ
เฮ็ดจังไดจักเทือ
ใส่นี่มาหมดนะครับ
หมดยัง
เอาเอาต่อวะ
โอ้ย เรื่องมือขึ้นนี่กัน ขั้นตอนแรกที่สีว่ากะ ขอบคุณน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่ก่อนครับ